ตัวอะไร
มัน
ตัวหมา โอเคทุกคนตอนนี้คือพาทุกคนมาแกะของที่จริงแกะแล้ว <laughs> ที่จริงแกะแล้ว นี่จะพาทุกคนมากินทุเรียนเนาะมื้อนี้มาตัวได้ทุเรียน อุ้ยเธอ อย่าบัวจัง นี่ได้ทุเรียนมา อุ้ยมันสุก <laughs> น้อยๆนะ อันนี้น่าจะประมาณห้าขีด หรือว่าสามสี่ขีดนี่แหละ อันนี้จะเป็น โอ้ มีแฟบแน่นี่ ของฝากจากไทย จาก เอฟ ซี ไทยอีกแล้ว โอ้ มีพวกสบู่ด้วยอะทุกคน เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้เธอนะ อันนี้ไปให้แม่เธอนะ อืมเอาให้สองอันดีกว่า อ่ะ แล้วก็ โอเค จะมีอันนี้ เธอกินแล้วใช่ไหมคะ อันนี้มีต่อกินแล้วสองอัน แซ่บบ่มีโต เดี๋ยวจะมากินดูว่ามันแซ่บบ่ทุเรียนกวน อืม มื้อนี้อยู่บ้านนะคะทุกคน อันนี้คือ อี พี ที่เราที่ไม่โตกับไม่โตไปเอาอยู่อัน อยู่เมืองเนาะเขาจะฝากมา เออเอาอย่างใส่ซื่อๆเนาะ ลองทุเรียนกวน คือเมียโด คือเมีย ฉันจะลองกินดู ฉันยังไม่ได้กินเลย เขากินแล้ว เขากินก่อนฉัน เขาแกะของเขาที่จริงเขาแกะนะคะ ฉันไม่ได้แกะเลย อร่อยหรือเปล่า อืม ก็อร่อยนะ อืม มันเป็นทุเรียนกว่านะทุกคน บ่หัวเขาเห็ดแนวใดเนาะ แซ่บ ยำนี่ ยำนี่เป็นฤดูทุเรียนเนาะ แต่ว่า คำถามมื้อนี้กินก็จะเป็นมื้อที่สอง ที่กินทุเรียน อืม ก็อร่อยอยู่นะ แต่มันไม่ได้สดขนาดนั้น คล้ายๆคือลูกชิ้นเลย มีขนมเยอะมาก มีเส้นอันนี้ด้วยอ่ะ ปลาห้อง อืม วุ้น อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นมียาด้วยอ่ะทุกคนเนี่ย มอน มียาด้วย มีแชมพูค่ะ ผมจะได้สวยใช่ไหมคะ ใส่แชมพูอะไรผมจะได้ไม่เหงานะคะ เพราะว่าผมเหงามากเลย <laughs> มีอันนี้ด้วย เธอไม่พูดเลย <laughs> ลองค่ะ ไม่จะเป็นอะไรอ่ะ ยู วี Bright Body Serum เอส พี เอ้ย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวก เอ พี บวกบวกบวก Bright Lotion Serum อืม หอมมากเลย อืม เป็นกันแดดใช่ไหมคะเนี่ย เอ๊ะมีรูปใบเฟิร์นด้วยอะทุกคนรูปดาราที่เราชอบอะ โอ้โหแสดงว่าต้องขายดีแน่ๆเลยอะกันแดดทับตัวเบาหอมผิวดูกระจ่างใสในสิบสี่วันโอ้จริงเหรอเนี่ย มีครีมอาบน้ำด้วยเนี่ย shower cream ครีมอาบน้ำ ผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวา เชื่อก็ได้ <laughs> มีซันไลท์เลมอน อ่ะฉันแบ่งให้เธออันหนึ่งดีกว่า นะคะ แล้วก็มีเนี่ย ฉันใช้ตัวนี้อยู่เด้อทุกคนอันนี้จะเป็น โฟมล้างหน้ากันเย่เนาะ ก็จะมีขนมอะไรทำไมเยอะมากเนี่ยดูสิ
ใช้ก็เอาเอาแบบ
และสุดท้ายก็คือเธอยกออกมาให้ดูหน่อยโอ้โหเป็นอะไรเนี่ยทุเรียนใช่ไหมคะ ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่เนาะน่าจะประมาณจากโลมดอก
สอง
สองโลมาเบิงสองโลฮอดบอก อ๋อประมาณสองโล อันนี้น่าจะประมาณห้าขีดซื่อๆนะ น้อยๆน้อยๆออกปอกแอกแป๊ก แต่ว่า เออเนี่ย ตัวนี้ด้วยเนี่ยสองอันน่าจะโล ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
เอาห้าขีด
โอเคอันนี้จะเป็นแฟบนะเดี๋ยวฉันจะแบ่งให้เธอนะ อืม เอาอะไรให้เธออ่ะเอาโอโม่ให้เธอ โอโม่เนี่ยซักผ้าขาวแน่ๆเลยเธอจะไปเธอจะไปซักเสื้อเสื้อขาวของเธอนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้ เอา ไปซักเสื้อเธอเสื้อขาวนะ โอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปพา ทุเรียนกันนี่ทุเรียนน้อยๆตะมุตะมิสุดเลย
มันจะ
อันนี้มันบูดนะตัวนี้นะบูดบอมดอก
ไหน
ตัวนี้ นี่คุณแม่เอามาตัวนี้นะคะตัวใหญ่ก็บดดำก็จะพะบักขังเอาหรอ เดี๋ยวเราจะมาปอกด้วยกันดูว่ามัน มันบูดหรือเปล่าตัวนี้บูดดิอ๋อนี่ออกเด้ เธอปอกได้หรือเปล่า บูดดิ <laughs> มาเบิ้ง โอ้โห เสียดายจังกินได้บ่
อืมบ่ได้
กินว่าได้เลย เสียดายกินเลยกินได้ว่าได้ก็กิน <laughs> ปอกตัวหน่อยนี่เบิ้งไม่ต้องทิ้งนะฉันเสียดายอะเธอกว่าจะฝากมาถึงที่นี่ฉันจะกิน ใช่ไง เนี่ยก่อนจะฝากมาถึงที่นี่ได้โอ้โห แล้วแพงด้วยสิ บอบเฮ็ดจะนั่น มามามาฉันจะฉันจะผ่าให้เธอดู ตัวมึงไงตัวแฮปาดูลำเทอ่
ลูก้า
ตัวมันไม่ใช่อย่างนั้นเธอเธอฉันจะบอกเนี่ยเธอเธอแฮก็รอก็รอแฮก็เทเยเจโร่ไปแหละอืม ช่วยมาเนี่ย
อุ้ย
ไม่ได้เหรอ โอ้เธอก็ โอ้
โอ้ย
เจ้านี่ก็บูติ
แม่น
โอ้เธอเสียดายจัง เธอที่บูอ่ะ
อืม
ไม่จริงหรอก ลองกินเบิ้งบบูด กินเลยกินเลยลองกินเบิ้ง องยังไม่ชอบกินทุเรียนนะคะนี่จะเป็นครั้งแรกอร่อยหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่า <laughs> ครั้งแรกที่กินทุเรียนของนางก็มามาถึกอันบูดซะงั้น
อุ้ย
อุ๊ย บ่บูดดอกเธอ เนี่ยมันไม่บูดเด้อ มันเละซื่อๆเธอ เละอ่ะ ทุกคนสุดท้ายเราก็ไม่ทิ้งนะคะเสียดายแต่ที่จริงมันก็ไม่ได้บูดนะคะมันเละเฉยๆเพราะว่ามันเดินทางน้องเดินทางมาไกลเนาะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเต็มจานเลยสองลูก นะคะแล้วก็แม่ก็กินไปด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยตอนนี้คือ น้องหญิงก็กำลังจะพยายาม ผ่าตัวที่สอง ตัวหน่วยใหญ่เออตัวเดียวหรอเธอ อืม ทำได้หรือเปล่าเนี่ย เราต้องพาทั้งสองสองเบื้องแบบนี้ก่อนที่จริงตัวไปเบื้องเขาเจ้าพามาแล้วเนาะทำอีทำอีคือพาบ่ได้เลยแล้วก็เฮ็ดมาตัวไม่ ไปเบิ่งวิธีพาแล้วก็เขาบอกว่าให้พาทั้งนี้ลวงเอ่อทั้งหัวแล้วก็ทั้งหางก่อนจึงมาพาเอาแบบนี้อันนี้ไม่ใช่นั่นแล้วเลยเนาะ
เอ๊ะ
อืมอายายายา นี่ ลูกนี้สวยเลยเนาะใช่ไหม
ใช่
แม่มาดูด้วย <laughs> ตรงเงตรงเงอายายายาอายเจนเนโร ได้หรือเปล่า อายอุดูเนโรพวกเนี้ยอืม เออผ่าไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวมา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 เธอมาจับฉันจะผ่า นี่เขาจะทำอย่างนี้ค่ะทุกคน <laughs> โอ้ มันไม่ใช่อย่างนี้ เธอ เนี่ย เนี่ย เธอก็เห็นใช่ไหมอ่า โอ้โห เดี๋ยวก่อน แล้วก็มันเป็นอย่างนี้เธอ เธอ เธอก็ ทางนี้ยังไม่ได้ไงเนี่ย เธอ เธอยังไม่ได้ไงทางนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันก็จะยากนิดนึงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าต้องใส่ถุงมือเนาะ มันจังบ่เจ็บแบบผ่าง่าย ปอกง่ายกว่าเนาะ แต่ที่นี่คือเราบ่ใส่ก็ได้ เนี่ยมันก็อย่างนี้ค่ะ ค่อยๆ นี่ นี่ให้ดู มันก็อย่างนี้ค่ะ โอ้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  นี่ มันก็อย่างนี้สิเธอ เฮาก็ไอ้เฮาก็พาบ่ค่อยเป็นปานใด นี่ก็เละแล้วคือกัน อืม อืม หวาน เดี๋ยวแป๊บนึง แบบนี้ อุ้ย เฮาก็บ่ค่อยเป็นปานใดหั้นแหละแบบ <laughs> เป็น เป็นหน่อยนึงซื่อๆ อืม นี่ อืม นี่ อืม แซ่บ น้อยเนี่ยแซ่บเลย หวานฉ่ำ อืม นี่ไง แกะบ่ค่อยเป็นหั่นแหละ แกะพอแบบได้กินซื่อๆเนาะ ไอ้เขาไม่ ไอ้เขาก็บ่ได้แกะตลอดหั่นนะ อ้าย มือ มือฉัน มือฉัน เละแล้ว เละแล้วเหมือนกัน คนดูสภาพกินเลย ดูสภาพก่อนที่จะผ่าได้หมด โอ้โห เธอ เละนะคะทุกคน มันไม่ค่อยสวยแล้วมันเละค่ะ แซ่บป่ะแม่ แซ่บป่ะ เขาเพิ่งมากินครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ปกติไม่กิน เขาบอกว่าเหม็น เหม็นอะไรอร่อยขนาดนี้ เต็มสองจานนะคะ อุ้ย แมงวัน อืม ก่อนจะพาได้ อืม ความแตกต่าง เนื้อนี่สียังงามอยู่แบบขาวๆเนาะ เปลือกมันเนาะ อันนี้คือดำละ แร่ละ อืม คนมันสีมันต่างกันนะคะ แต่ว่ามาตัวว่าตัวนี้แซ่บกว่าเนาะ ตัวหน่วยน้อยๆบ่หัวพันอีหยัง อันนี้น่าจะเป็นพันหมอนทองเนาะ อันนี้ตัวนี้บ่ค่อยเละปานใดเนาะมันตัวเนาะ แต่ว่าเฮาพาบ่เป็นมันก็เลยสี มันก็เลยออกมาลูกบ่งามเลย แต่ว่าตัวนี้คือแซ่บ แต่ว่ามันจะเละแล้วเนาะ มันต้องรู้สึกว่าตัวนี้แซ่บกว่า แต่เขาไม่ค่อยกินนะคะ เขาบอกว่าเหม็นค่ะ เธอไม่ชอบเหรอ <laughs> ดีแล้วบ่ต้องมาแคนดีแล้ว ไอ้ข่อยนี่มักเนาะ ทุเรียนมันแพงไม่ต้องชอบละ โอเคละ ดีแล้ว อืม <laughs> สรุปแล้ว ไม่แต่ว่าหน่วยน้อยนี่บ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยังเนาะ แต่ว่าหน่วยน้อยนี่แซ่บ อันนี้น่าจะเป็นหมอนทองเนาะเนาะ ตัวนี้ไม่อร่อย อร่อยไหมก็อร่อย แต่ว่าตัวนี้หวานกว่านะคะ จะขอลาเลยเด้อ ใครมักอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ มือเจ็บหมดเนาะ จะปอกทุเรียนบ่แม่นเรื่องง่ายเลย อืม จะขอลาแล้ว ขอบใจสำหรับคนที่ฝากมาให้กินเนาะ อยู่บนดอยเฮาก็บ่ค่อยมีทุเรียน แต่ว่าหลายๆคนบอกว่าปลูกทุเรียนแม่ คันถ้าปลูกทุเรียนนี่น่าจะโอเค แต่ว่ายังบ่ได้ปลูก แล้วก็รู้สึกว่ารักษาค่อนข้างยากเนาะ บ่ต้องเข้าไปเบิ่งวิธีการปลูก วิธีการรักษา คล้ายๆคือได้รักษาลูกน้อยๆคนนึงนี่แหละ ปลูก ปลูกทุเรียนนะเนาะ โอเค จะขอลาแล้ว ใครมาอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ ขอบใจคนที่ฝากมาให้ ขอบใจ เอฟ ซี ไทยด้วย สบายดี บ๊ายบาย